ได้เริ่มบวงสรวงซีรีส์เราที่แบบ มาเลย เริ่มต้นเป็นเราสองคนแล้วก็ยังไม่ได้ถ่ายทำก็บวงสรวงก่อนเพื่อนแล้ว
ใช่แล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะครับ ที่พวกเราได้มาบวงสรวงก็หวังว่าหลังจากวันนี้ก็จะมีแต่สิ่งดีๆ ขอให้ทุกอย่างราบรื่นครับผม
ครับ ก็สำหรับผมก็มีถ่ายอานนท์ไปแล้วนะฮะบางส่วนนะฮะก็วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีของการบวงสรวงนะฮะก็ขอให้ผมก็ขอขอพรไปแล้วฮะว่าขอให้ทุกอย่างราบรื่นไปได้ด้วยดี ถึงแม้จะมีอุปสรรคเข้ามาแต่อุปสรรคก็จะกระจายหายไปให้หมดเลยฮะ
อันนี้คือที่อธิษฐานเมื่อกี้ป่ะคะเห็น
ครับ
อธิษฐานนานมาก
นานมากเพราะว่า หลายเรื่อง
<laughs> ได้ขอหวยไหมอ๋อครั้งนี้ไม่ขอ
หลายเรื่อง
อันนี้คือการบวงสรวงซีรีส์เราจะไม่ขอเรื่องอื่นฮะ
โอเค
แม้ว่าเราอยากจะขอ
อย่างเดียวก็ยาวเลย
ใช่ครับ ส่วนถ้าเรื่องหวยแล้วเรื่องอื่นเนี่ยเรามีที่ของเราอยู่แล้ว เรามีแหล่งของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ไม่บอกกันนิดนึงนะ
โอเคครับได้เลย
แต่
ก่อนว่าระหว่างตั้งแต่ที่ประกาศมาจนถึงวันนี้ตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหน
ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเพิ่งประกาศไม่กี่วันครับผมแล้วก็
สุดๆ
กระแสตอบรับก็โอเคครับผมมีคนให้ความสนใจแบบเยอะมากเห็นแบบยอดทวิตเป็นแบบเป็นแสนเงี้ยครับผมก็ให้เป็นสูงสุดของเราทั้งสองคนแล้วครับผม
ใช่ครับ ก็ตอนที่ประกาศคือแบบ ลืมมากผมเนี่ย ตอนนั้นกำลังจะอาบน้ำใจไม่อยู่กับเนื้อตัวเลยตื่นเต้นไม่ ไม่ได้ feel นี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะไรเงี้ยแล้วอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้รับบทบาทเป็นคู่หลักด้วยก็เลยแบบทำให้ตื่นเต้นเป็นพิเศษครับ แล้วก็แบบ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นมากๆครับ
วันนั้นอ่าน feedback แล้วยังไงบ้างคะแฟนๆแบบว่าตื่นเต้นดีใจกับเราทั้งคู่เลย
ครับ
ทุกคนก็ดีใจครับผมที่
ใช่
ก็มีเห็นหลาย ๆ คนเชียร์ให้เราแบบได้ได้เล่นซีรีส์แบบเป็นคู่หลักครับผมก็
ครับ
คนดีใจแบบจำนวนมากเลย
บทบาทที่เราได้รับกันในเรื่องนี้กันก่อน
ครับ
ยังไงบ้างคะ
ของผมเนี่ยบทบาทของผมคือเล่นเป็นพี่เจตนะครับ ก็จะเป็นคนกลางระหว่าง คิงเอื้อ คนกลางสำหรับทุกเรื่องฮะก็จะอยู่ระหว่างกลางตลอดอะไรเงี้ยฮะแล้วก็คนนี้ก็เข้ามาครับผมก็ในบทบาทของผมเนี่ยก็เป็นคนกลาง character เนี่ยจะเป็นคนที่คิดบวก เป็น energy ที่บวกบวกหมดเลย ไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ยฮะก็จะเป็นคนที่คิดบวก เราจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรฮะใช่ครับ
ครับผมผมรับบทเป็นน้องไม้ครับผมน้องไม้ก็เป็นเด็กฝึกงานในออฟฟิศนะครับก็ เข้ามาในออฟฟิศก็ได้พี่เจตเป็นเป็นเรียกว่าเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลครับผมคอยสอนงานคอย คอยคุมงานให้ครับผมก็ น้องไม้ก็จะเป็นคนที่ที่สดใสร่าเริงครับผมเป็นสุภาพบุรุษหล่อใจดีครับผม ฮะ
อันอัน
พูดถึงน้องไม้แต่แต่มันเข้าตัวเองด้วยไง
อ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่เวลาเขาพูดมาขนาดนี้นะใช่ใช่
ใช่เถอะพูดแล้ว
เนี่ยก็มันแตกต่างจากเรื่องที่แล้วเน นิ่งเฮียของเรายังไงบ้าง
โอ้โห
ปรับฝุ่นเยอะไหมปรับฝุ่นเยอะไหม
สำหรับผมแตกต่างกันแบบ มาก ๆ เลยครับ แตกต่างมากๆฮะแล้วก็พอรู้รู้ว่ามันแตกต่างมากๆเนี่ย เราก็ได้แบบทำการบ้านที่แบบต้องทำการบ้านมากขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นเลยฮะอีกอย่างหนึ่งมันเป็นคู่หลักของเราด้วยเราก็เลย ทำจากที่ทำแบบโฟกัสเยอะอยู่แล้วแล้วเราต้องแบบรอบคอบมากขึ้น ไม่พยพยายามให้แบบไม่ พยายามเก็บรายละเอียดมันให้เยอะที่สุดอะครับ ใช่
ตั้งใจสุดๆค่ะแล้วของติวเตอร์ล่ะ
ตั้งใจสุดๆครับ
ครับผมบอกเลยว่าแตกต่างมากครับผมว่าจริงๆผมก็มีตอนนี้ น่าจะเป็นเรื่องที่สามของผมก็แต่ละแต่ละเรื่องก็ต่างกันหมดเลย ก็ต้องใช้เวลาในการแบบทำความเข้าใจกับ character มากพอสมควรตอนนี้ คือตอนนี้ยังไม่มีถ่ายครับผมแต่ก็เราก็เหมือนทำการบ้านแบบวิเคราะห์ character แล้วก็พยายามอ่านอ่านนิยายครับผมตอนนี้ก็อ่านได้ประมาณหนึ่งแล้วครับ
แต่ทางนี้ก็คือมีเข้าเข้าซีนกันบ้างแล้วใช่ไหมเอ่ย
เข้าไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ เข้าไปแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างพอเข้าไปสวมบทบาทแล้วใด
อ๋อ เป็นยังถามว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ เอาตอนแรกๆ ตอนที่วันแรกเนี่ยก็ยังแบบ ยังไม่ได้ชินอาจใช้เวลาในการถ่ายเนี่ยค่อนข้างแบบ แบบเยอะหน่อยเพราะเรามีแก้บ้างอะไรเงี้ยแบบมันอาจจะยังไม่ใช่ แล้วก็ผู้กำกับก็ พี่พี่ชีก็เลยให้ทำใหม่ทำใหม่จนมันได้เลยครับใช่ ซึ่งวันถ่ายแรกๆเนี่ยค่อนข้างยากเหมือนกันครับยาก แล้วก็เพราะอีกอย่างหนึ่งเป็น มันมัน มันคนละ character ด้วยแล้วก็เลยแบบเราอาจจะยังไม่ชินในชีวิตประจำวันแล้วก็ยังยังไม่ใช่แบบนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องแบบทำการบ้านเยอะแล้วก็พี่ชีก็บอกว่าเอออันนี้อาจจะยังไม่ใช่ยังไม่ตรงที่แบบต้องการแล้วก็ทำใหม่ เพราะว่ามันอาจจะต้อง ใช้เวลาตอนช่วงแรกๆค่อนข้างแบบ เยอะนิดนึงอะไรครับสำหรับผมนะฮะใช่
ๆค่ะคือระหว่างที่แบบว่าอย่างเนี่ยเรารู้แล้วเราเข้าซีนมาแล้วเนี่ยเราต้องปิดเป็นความลับแบบว่าถ้ายังไม่ประกาศเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย
เป็นยังไงกันบ้าง ก็ ก็ สำหรับผมก็อืม ตอนนั้นผมทำการบ้านอย่างเดียวเลยไม่ ไม่ใช่ เพราะว่าตอนนั้นมัน มันออกงานด้วยแล้วก็มีหลายงานด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งบางคนตอนนั้นยังยังไม่มีใครรู้อะไรเงี้ยเราเราก็มีไป
หลบๆซ่อนๆนะจะต้องถ่ายเขาคือเบื้องหลังกันเราต้องแอบหลบๆปะ
เบื้องหลังไม่มีหลบแต่ว่า <laughs> แต่ว่า เวลาคนถ่ายเขาอาจจะเขาอาจจะหลบหลบบ้างเราก็หลบฮะ
เผื่อมีใครถ่าย story อะไร
ใช่ฮะใช่ฮะก็มีหลบหลบครับ
อ่ะถามดีกว่า เราคาดหวังกับเรื่องนี้ยังไงกันบ้างคะ
แน่นอนว่าคาดหวังอยู่แล้วครับผมเพราะว่า
ใช่ครับ
มีแฟนๆทั้งแฟนๆซีรีส์เรื่องเรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วก็แฟนนิยายคือมีแบบเยอะมากก็ ก็จะบอกว่าพวกเราจะตั้งใจแบบทำการบ้านทุกอย่างครับผมก็อยากให้ทุกคนฝากอยากฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ทั้งพวกเราทีมนักแสดงทีมเบื้องหลัง แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องกับซีรีส์ทุกคนครับผม
ครับ ขอขอโจทย์ใหม่
ขอโทษใหม่
อ๋อ
คาดหวังยังไงกับเรื่องนี้บ้าง
อ๋อ ครับค่อนข้าง ถามว่าคาดหวังคาดหวังครับเพราะว่าเป็น เราได้รับ ได้รับหน้าที่แล้วหรือว่าแบบได้รับโอกาสแล้วเราก็เลยมันเป็นผลงานของเราด้วยก็ทำเต็มที่แน่นอนครับ ใช่
จากนี้เนาะเดี๋ยวเราเอ่อกว่าจะได้ดูน่าจะ quarter หนึ่งปีหน้าระหว่างนี้เราจะเจอกับแฟนๆผ่านช่องทางไหนหรือว่ามีงานอะไรยังไงบ้างไหมเอ่ย
ครับ อ๋อช่องทาง
ให้แฟนๆติดตาม
อ๋อก็
อ๋อติดตามครับ
ก็ตามทาง ไอ จี ของแต่ละคนครับผมผมก็เป็น เค อาร์ พี ดับเบิล จี ครับ Twitter ก็เป็น Tutor KRP นะครับ
ครับส่วนผม ไอ จี แล้วก็ Twitter ชื่อว่า my name underscore yim ครับ
คริสต์มาสปีใหม่นี่คืออยู่ด้วยกันหรืออยู่กับแฟนๆคะ
อะไรนะครับ
คริสต์มาสปีใหม่อยู่ด้วยกันหรืออยู่กับแฟนๆ
คิดมา
อ๋อจริงๆใช่เพราะว่าเราจะมีมี
อยู่ด้วยกันแล้วก็อยู่กับแฟนๆด้วยครับ
fan meeting ที่ประเทศเกาหลีครับผม
ใช่ครับ
วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมเดือนหน้าครับผม
ใช่
อ่ะฝากดีกว่าค่ะฝากอ่ะงานของเราเนาะเออแล้วก็คู่ของเราค่ะ
ครับ ฝากงาน
ฝากงานใช่ไหมครับ
ฝากงานแล้วก็ฝากคู่เราด้วย
โอเคครับ ก็อยากฝากพวกเราด้วยนะครับ ทั้งสองคนนะครับผมก็ ก็จะมีงาน เดือนหน้าครับผมใครที่ว่างไปเกาหลีก็สามารถไปได้นะครับสำหรับแฟนๆที่เกาหลีก็รอนิดนึงนะครับ
ใช่
เดี๋ยวพวกเราจะไปเจอพวกคุณครับผม
ใช่ครับแล้วก็สำหรับปีหน้าที่เป็นแฟนมีตที่เกาหลีนะฮะก็สำหรับใครอยากดูนะฮะตอนนี้บัตรบัตรได้หมดแล้วแต่ว่ามีออนไลน์ครับ
มีมีมีหลุดมีมีหลุดตอนนี้มีหลุดด้วยก็
อ๋อ ถ้า ถ้ามีหลุดก็อยากให้ทุกคนรอติดตามหรือว่าลองลองลองเข้าไป
ยังซื้อได้อยู่นะครับ
ถ้ามีหลุดก็อย่าให้หลุดนะต้องเต็มใช่ไหม
ติดตาม อ่า
ไม่อยากให้หลุดหรอกก็อยากให้เต็มนั่นแหละครับ
ใช่ครับอยากให้ทุกคนไปดูกันเพราะว่า เออ spoil นิดนึงนิดนิดหน่อยหน่อยก็ได้ครับก็คือเออโชว์ทั้งหมดนี้มันเป็น โชว์ใหม่แบบ
เยอะเยอะเลยใช่ครับผม
เยอะเยอะเลยครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับใช่เป็นโชว์โชว์ใหม่แล้วก็คิดว่าทุกคนยังยังไม่เคยเห็นผมเออในแบบนั้นอะไรเงี้ย
โชว์เฮ้ยอุ้ย
ฮะ
จะโดนแล้วอุ้ย
ครับนั่นแหละครับก็อยากให้ทุกคน
เกือบหลุด
ปีเอ้ยเดือนหน้านะครับแล้วก็มีออนไลน์ด้วยนะฮะใครที่ไม่ว่างไปก็ซื้อบัตรออนไลน์ได้นะครับผม
ครับผมมีอีกเรื่องนึงครับ เกือบลืมอันนี้สำคัญเหมือนกันครับผมก็
ครับ
เดือนหน้าเราจะมีนิ่งเฮียตอนพิเศษนะครับก็อยากให้ฝากติดตามเรื่องนี้ด้วยนะครับผมก็
อ่า บอกเลย
บอกเลยว่า <laughs> บอกเลยว่า
บอกเลยผมไม่กล้าพูดเลย
บอกเลยว่าคู่เราก็
ไม่เบาหรือเปล่า
ก็ไม่เบานะ
ก็จะได้เห็นมากขึ้นละกันครับผม
<laughs> ใช่ครับ
เดือนหน้าวันไหนคะปักวันไว้ยังคะ
อืมยังเลยครับ
อ๋อยังบอกไม่ได้หรือเปล่า
ยังไม่ได้นะครับแต่เดือนหน้าแน่นอนครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมครับ
ครับ